ทนายดังขวัญใจประชาชน เปิด 7 อันดับทนายดังตัวพ่อในประเทศไทยที่ออกมาสู้เพื่อความยุติธรรม จนได้ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจประชาชนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย จะมีใครที่ถูกพูดถึงอยู่บ้างในช่วงนี้ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 7 ทนายอนันต์ชัยชัยเดช เริ่มเปิดกันที่ทนายเจ้าของฉายาทนายกระดูกเหล็ก ผู้ที่มีเหตุมีผลไม่เคยงอมือให้กับใคร โดยทนายผู้นี้มีผลงานว่าความมาแล้วมากมาย โดยเฉพาะคดีของชาวบ้านทั่วไป ที่มักจะชอบโดนเอาเปรียบจากนายทุน โดยเหตุการณ์ที่แจ้งเกิดให้กับเขานั้น ก็คือเหตุการณ์สืบสวนการติดตามปลอมแปลงใบหุ้นของธนาคารทหารไทยเมื่อปี 2544 และคดีอื่นๆอีกมากมาย ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมจนสำเร็จ เป็นทนายที่พร้อมลุยแบบไม่กลัวอำนาจอิทธิพลใดๆเลยจริงๆอันดับที่ 6 ทนายเจมส์นิติธรแก้วโต เป็นอีกหนึ่งทนายที่คนพูดถึงกันอยู่ไม่น้อยกับดีกรีความแซ่บของทนายซุปตา ที่ว่าความให้เหล่าดาราคนดังมาแล้วมากมาย โดยทนายเจมส์เป็นที่รู้จักจากการเป็นตัวแทนด้านกฎหมายให้กับสาววุ้นเส้นวิริฒิพา ภายในชั่วข้ามคืนก็ทำให้คนที่จับตามองและหลายคนที่ต่างบอกว่าหลงเสน่ห์ไปตามๆกัน เป็นอีกหนึ่งทนายที่คนไทยให้ความสนใจกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ ทนายมากความสามารถเจ้าของฉายาปาบุญจิ้นเมืองไทย ซึ่งหลายคนนั้นมักจะมองเห็นว่าเขาเป็นคนดุดัน ด้วยบุคลิกที่เสียงดังโผงผาง ไว้หนวดเข้มขรึม แต่แท้จริงแล้วนั้นเป็นคนที่จิตใจดี อีกทั้งยังเคยเป็นนักแสดงและผู้จัดรายการ ก่อนจะหวนเข้าสู่วงการกฎหมาย เพื่อต่อสู้ให้กับชาวบ้านตาดำๆ ก็มักจะเรียกให้เขาไปช่วยเหลืออยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นทนายของประชาชนอย่างแท้จริง อันดับที่ 4 ทนายเกิดผลแก้วเกิด ชายหนุ่มผู้ที่กว่าจะผ่านการมาเป็นทนายที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของเมืองไทยได้นั้นไม่ง่ายเลยจริงๆ โดยความมุ่งมั่นและความพยายามต่อสู้เพื่อคืนความยุติธรรมให้ผู้เดือดร้อนและคนยากไร้ หลายคดีที่เขารับนั้นบรรดาผู้ที่มาร้องทุกข์มักจะเป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่มีรายได้สูงพอที่จะจ้างทนายชื่อดัง ซึ่งผลงานใหญ่ของเขานั้นก็คือคดีหมูแฮมที่ต่อสู้เวลายาวนานกว่า 10 ปี กว่าคดีจะปิดลงได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทนายเกิดผลเป็นอย่างมาก ออกมาช่วยเหลือประชาชนไม่ให้ถูกเอาเปรียบ ถึงขั้นเคยขัดแย้งกับตำรวจเป็นข่าวใหญ่มาแล้ว เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ 3 ทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายผู้มีเอกลักษณ์โดดเด่น เห็นไม่กี่ครั้งก็จำได้ เจ้าของวลีเด็ดผิดก็คือผิด ที่ก่อนหน้านี้เขามักจะหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่ขาดความรู้ทางด้านกฎหมาย ถูกเอาเปรียบจากสังคม ต่อสู้ด้วยความยุติธรรม จนเป็นที่สนใจของประชาชน ปัจจุบันทนายรณรงค์ดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคม และยังให้คำแนะนำข้อกฎหมายให้กับประชาชน ผ่านรายการทนายคู่ใจทางช่อง YouTube อีกด้วย อันดับที่ 2 ทนายเดชากิติวิทยานันท์ หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็นอย่างแน่นอน กับทนายชื่อดังที่คนนั้นมักจะพบเห็นผ่านรายการโทรทัศน์มาแล้วมากมาย ซึ่งทนายเดชาเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความดังๆ ที่เป็นกระแสอยู่เสมอ เช่น คดีหวย 30 ล้าน คดีน้องชมพู่ คดีผู้กำกับโจ และล่าสุดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคดีสาวแตงโมนิดาอีกด้วย ซึ่งผลงานส่วนใหญ่นั้นเป็นการเกี่ยวข้องกับผลงานในการทุจริต ปัจจุบันทนายเดชามีสำนักงานทนายความและศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายเป็นของตัวเอง โดยมีตำแหน่งเป็นประธานเครือข่ายคลายทุกข์นั่นเองจ้า อันดับที่ 1 ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ปิดท้ายกันด้วยทนายที่มาแรงมากในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่โด่งดังในชั่วค่ำคืนจากคดีหวย 30 ล้าน เพราะเป็นคนที่เข้ามามีส่วนสำคัญในการสู้คดีให้กับร้อยตำรวจโทจรูญวิมลรวมถึงเคยเป็นทนายความให้กับลุงพลอีกด้วยล่าสุดเขายังได้มาร่วมค้นหาความจริงในกรณีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาอีกคน ซึ่งก่อนจะมารับความคดีดังๆได้แบบทุกวันนี้ทนายตั้มเคยเป็นผู้ก่อตั้งโครงการเพื่อประโยชน์ต่อสังคมโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้พูดคุยกันกับทนายพร้อมให้คำแนะนำต่างๆโดยประสบการณ์ที่ไม่น้อยหน้าใครเป็นอีกหนึ่งทนายที่ถูกจับตามองตลอดเมื่อมีคดีสำคัญเข้ามาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ